ออกจาก body เลยเอาออกยากนะครับอ่าออกเรียบร้อยแล้ว เราถอดฮาร์ดดิสก์ออกนะครับ ถอดฮาร์ดดิสก์ถอดสาย Wi-Fi สายแบตเตอรี่ แล้วก็สายจอ สายแพจอนะครับ แล้วก็ถอดพัดลมออกด้วยนะครับ เพราะว่าแรมมันอยู่อีกด้านหนึ่งของบอร์ดนะครับ ต้องถอดยกหมดเลย ลูกค้าก็นั่งดูไปด้วยนะครับ นี่เห็นไหมแรมว่างอีกหนึ่งช่องนะครับ ซิงค์ตันด้วยก็เลยเอาไปปัด เอาซิงค์ไปปัดฝุ่นให้ลูกค้าออกนะครับผม แต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนซิลิโคนนะครับ เพราะว่าลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ปัดเสร็จก็มาใส่พัดลมใส่แรมเรียบร้อย ต่อสาย Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สายลำโพง สายจอ แล้วก็สายแบตเตอรี่ ใส่ฮาร์ดดิสก์ด้วย แล้วก็สายแพที่คร่อมระหว่างฮาร์ดดิสก์กับแผงวงจรด้านขวาด้วยนะครับ ต่อให้ครบแล้วก็ปิดฝา